ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาสูบปลาครับ ฮ้อนหลาย ตั้งเครื่องเบนซินกับเครื่องดีเซลอย่างละตัวครับ เครื่อง 3 นิ้ว ฮ้อนแฮง โอ้ สูบใส่ข้าวครับ หว่านข้าวไว้แล้วก็สูบใส่ข้าวพอดี ฮ้อนหลายเล่นน้ำ ไปเบิ่งกันครับ สา 2 ไร่ครับ น้ำ 2 เมตร มื้อนี้ตั้งบ่าย 2 ตั้งบ่าย 2 กับประมาณว่าสิแห้งมื้ออื่นครับ คิดว่านะ อันนี้เครื่องดีเซลครับ แต่ว่าเป็นเครื่องอเนกประสงค์หน่อยนะ สมัยใหม่ดีครับ ใช้งานง่าย ยกขึ้นสบาย 3 นิ้วออกดีกันครับผม ปูน ข้าวเฮาหว่านไว้แล้ว เฮาสูบน้ำไปใส่ครับผม ของบุญกะ ข้าวหว่านแล้วกันครับ สูบน้ำไปใส่ครับผม อันนี้เครื่อง 3 นิ้ว ของเครื่องเบนซินครับ โอ้ย อึ๊บ เพิ่งตั้งได้ครับ เพิ่งแล้วกะมาถ่ายเบิ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวเข้ามาชมกันตอนต่อไปเรื่อยๆ ครับ ค่ำแล้ว น้ำลงศอกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวชมมื้อเช้าพุ้นละ เริ่มกันแล้วครับ เช้านี่ <laughs> ติดไว้เบิดเครื่อง บกหลายเติบละ ตะเว็นกำลังจะขึ้น ตื่นเช้ามาน้ำพอแปนนี้ ตึกแหเอา ก็ได้ปลามาเฮ็ดกินกัน ใส่ ใส่ โซ่ดู โซ่ดู พอได้เฮ็ดข้าว
ปลาเยอะ
โอ้ย
ปลาหลาย
เออ พอได้สู้ พอได้ก้อยเช้าก่อน อีกประมาณ 2 ชั่วโมงพุ้นละ ตึกปลา ตึกปลาได้มาพอได้กินพี่น้อง เชฟ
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 บ่แม่นกระทะฮ้าง
บ่แม่นกระทะฮ้าง กระทะ ห้าง กระทะ เอา
เดี๋ยวมาให้กินครับ
พุ่น พระราชา พระราชาพุ่น
ยิ่งกว่ากระทะฮ้างนะครับ เสียบกว่า
เอาพอได้เฮ็ดกินครับ ปลากระโฮใหญ่ ได้มาสามตัว ปล่อยลงไปทางใต้แล้ว ลาบปลา
ต้ม
พุ่น พ่อตู้เชฟอยู่พุ่น เอ้า เด็กน้อยก็ม่วนยังพุ่นน่ะ ใกล้สิแห้งแล้ว แต่ว่าเอาขึ้นมากินก่อน กินข้าวเช้าก่อนละไปมื้อนี้ กินข้าว ลาบเหนียว ลาบเหนียว เอ้ย แจ๋ว
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แบบใดดอกบาดเดี๋ยวเบิ่งดู หามสอง
โอ้ ถามแน่ว่าเฮ็ดจังได๋
โอ้ย ใส่เสือกมาเบิ่งดูเลย
โอ้ย บ่ยาก เขาติดหูดังมุดจับน้ำเอามาเอาคืองัวคือควายได้เลยเนี่ย โอ้ย บังได้แบง โอ้โทษ โทษ โทษ โทษ
ตาย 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 ได้ปลามาแล้ว เต็มถัง ผู้คั่วกับคั่ว ได้ปลาประมาณ 1,000 โลละวันนี้นะ
กล้องคืองามเลย
เอาแล้วบ่
ครับ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ฝนมีดอย่างดี มีดบ่เข้าครับ
โอ้ย ฝนมีดให้บ่เข้าบ่วะนี่
พ่อครับ พ่อฝนเอง
แบบใดวะ เดี๋ยว บ่ถืกทางบ่ โอ้ย บ่ถืกทางมาได้นี่ สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ ครับ